สวัสดีครับผมครูไก่นะครับ วันนี้ผมจะมากระโดดเชือกนักมวย ห้าร้อย ครั้งนะครับ ก็ลองมาทำ challenge ดูว่าการกระโดดเชือกนักมวย ห้าร้อย ครั้งเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำกระโดด หนึ่งพัน ครั้งไปแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีกว่าๆนะครับผมซึ่งตัวนั้น เป็นเชือก พี วี ซี มันมีน้ำหนักค่อนข้างเบากว่านี้เยอะเลยนะครับผมตัวนี้หนักกว่าประมาณ สองถึงสาม เท่าเลย ตัวนั้นกระโดดง่ายอยู่แล้วเนาะตัวนั้นเป็นเชือกที่ใช้ประจำส่วนตัวนี้ไม่ค่อยได้กระโดดนะครับ นอกจากทำคลิปเนาะก็มาดูกันว่า จะกระโดดได้กี่นาทีนะครับ แต่ รับรู้ได้เลยว่าเมื่อยแน่นอนนะครับ เมื่อยช่วงไหล่ช่วงแขนแน่นอนเนาะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมไป ไป หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการกระโดดเชือกต่อเนื่องห้าร้อยครั้งด้วยเชือกนักมวยนะครับ บอกได้เลยว่าเหนื่อยมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะกระโดดเป็น พี พี ซี นะครับผมน้ำหนักมันค่อนข้างเบากว่านี้เยอะเลย และตัวนักมวยเนี่ยเชือกนักมวยเนี่ยผมไม่ค่อยได้กระโดดสักเท่าไหร่กลับมากระโดดใหม่เนี่ย บอกได้เลยว่า โหเมื่อยไหล่มากๆเมื่อยท่อนแขนมากๆนะครับผมดังนั้นเชือกนักมวยเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกระโดดเพื่อลดน้ำหนักลดไขมันนะครับแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อในส่วนของ upper เราเนาะ ตรงนี้ตอบโจทย์ได้เลยอ่ะคราวนี้มาดู เวลาที่ใช้ไปนะครับ ก็เวลาที่ใช้ไปทั้งหมดก็สามนาที สี่สิบสามวินาทีนะครับ ก็ถือว่า ดีนะครับ <laughs> ดีดีเลยดีเลยในระดับหนึ่งเนาะ ส่วนแคลอรี่ที่เคลื่อนไหวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบหกแคลอรี่ซึ่งผมว่ามันน้อยไปนะสำหรับห้านาทีถ้าเราอยากจะกระโดดแล้วก็เผาผลาญแคลอรี่ให้ได้มากกว่านี้ก็กระโดดไม่ต้องนับจำนวนครั้งก็ได้นะครับผมเป็นจับเวลาก็ได้ถ้าสิบนาทีขึ้นไปก็อาจจะได้หนึ่งร้อยแคลเนาะโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับใครไม่เข้าใจ สิ่งไหนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างและใครที่กระโดดได้ห้าร้อยเชือกนักมวยนะครับทำได้ทำเวลาได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย